ผมพลทหารณัฐพัฒน์ กำลือ เป็นเวรรักษาการประจำทิศตะวันออก ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
โอเค เรียบร้อยดีเนาะ
เรียบร้อยดีครับ
กินข้าวยังตอนเย็น
กินแล้วครับ
กับอะไรอ่ะ
แกงเทโพกับไข่เจียวครับ
อ๋อ ผัดหน้าเดี๋ยวก็ได้ไปพักแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออดีใจด้วย เดี๋ยวน้องทหารใหม่มันมาใหม่ฝากเราดูหน่อยนะ เพราะว่าเรารุ่นพี่
ครับ
จะปลดแล้วก็ดูแล เพราะว่ามันจะได้หมุนเวียนมีกำลังใจในการอยู่นะ ก็คือไม่ฆ่าน้อง แต่สอนน้องให้สำนึก ไม่ฟ้องนายแต่ให้ฝึกความใจกว้าง ไม่ขายเพื่อน แต่ให้เพื่อนเดินร่วมทาง คุณธรรมสามอย่าง ทหารอย่างพวกเราเนี่ยควรมีอยู่ในใจนะเคารพพี่ให้เกียรติเพื่อนคอยเตือนน้อง ดีแล้วแหละนะเป็นโลกของชาติตอนนี้ เราเตรียมกำลังนะครับ เมื่อมีเหตุการณ์มีอะไรต่างๆนะเราก็ต้องไปหนุนเขาไปช่วย ตอนนี้เรามีข้อพิพาทกันอยู่นะตั้งใจทำงาน โอเค วันนี้เอาขนมนมเนยมาฝาก กินในช่วงเข้าเวรโอเค อ่ะ
ครับ
ไป